วันนี้ป้าพรจะทำฝอยทองนะคะทำด้วยไข่เป็ดค่ะ คือป้าพรจะต่อกองน้ำตา คือตอกแล้วก็ให้น้ำตามันไหลลงไปก้นกระชอน วันนี้ไข่เป็ดร้อยสิบลูกค่ะ
Wow.
ทำเยอะหน่อย ไข่ใหม่มากเลยค่ะเนี่ย ไข่ไม้ใหม่ แต่ถ้าเราจะทำฝอยทองนี่ก็ต้องให้ไข่ใหม่ ไข่ใหม่อย่างน้อยๆก็คือไม่เกินเจ็ดวัน ถ้าหลังจากไข่เกินเจ็ดวันไปแล้วเนี่ยน้ำตาจะไม่ค่อยเหนียว น้ำตาจะใส ไม่ค่อยเป็นเส้น ตามความคิดของป้าพรนะคะ แต่คนอื่นจะคิดแบบไหนก็ไม่รู้
Okay.
แต่ไข่วันนี้รู้สึกว่าใหม่ดีมากเลยค่ะ เต็มกระชอนแล้วเราก็จะถ่ายเอามาข้างนอกเนี่ยค่ะ น้ำตาลจะลงอยู่ก้น ตอนนี้ก็จะขั้นตอนการแยกไข่นะคะนะคะ เราก็แยกไข่โดยการเรียกว่าปิ้นไข่ก็ได้ค่ะ เอาเฉพาะไข่แดงนะคะ เราปิ้นไข่แดงเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาขยำไข่แดงให้แตกค่ะ ฝอยทองเราไม่ต้องตีไข่นะคะ เพียงแต่ขยำให้เข้ากันอย่างเดียวนะคะ เข้ากันแล้ว ตอนนี้เราก็จะเอา น้ำตาไข่ที่เรากรองเอาไว้ มาปนกับไข่แดงที่เราขยำ นะคะ เราก็คนให้เข้ากัน ทำเบาๆค่ะ ทำหนักไม่ให้ไข่ฟู คือไม่ให้ไข่ไหวตัวเลยค่ะ ทำเนี่ยเพื่อเขาจะต้องไม่ไม่ฟูไม่อะไร
Wow.
เส้นจะได้ออกมาเหนียว เส้นจะได้ไม่ขาด อ่า เสร็จแล้วเราก็จะทำการกรองค่ะ กรองกลับไปเหมือนเดิม ไข่ที่เรากรองเสร็จแล้วผสมน้ำตาลเสร็จแล้วก็พร้อมจะหยอดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูน้ำเชื่อมกันค่ะ เอาเอาน้ำเชื่อมตั้งไฟให้เดือดประมาณนี้นะคะ ใครจะหยอดได้อะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่ป้าพรใช้กระป๋องเงาะค่ะ กระป๋องเงาะเจาะรูประมาณสี่รูค่ะ นะคะ รอให้น้ำตาลมันเดือด มันเดือดได้ขนาดนี้ค่ะ มันถึงจะท่วมฝอยทอง
Okay.
เสร็จแล้วนะคะ ฝอยทองบ้านป้าพร ไข่ร้อยสิบลูกได้แค่นี้ค่ะ ได้แค่นี้ ต้นทุนก็โอ้โหหลายตังค์อยู่ อ่า ดูเส้นค่ะ ดูเส้นนะคะ เส้นของเราจะยาว แล้วก็เหนียวนุ่มหวานน้อยนะคะ ดูค่ะ ถ้าเราจะเอาไปเลี้ยงพระหรืออะไรแล้วเราก็จับขึ้นมา แล้วเราก็ทำ ทำแบบก้นหอยอะค่ะเนี่ย พัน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  แบบนี้ค่ะ แล้วก็วาง วางในจาน จัดในจานเป็นก้นหอย นะคะ อ่า ดูสวยไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ